ในโลกที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามทางไซเบอร์คุณเตรียมพร้อมแค่ไหน ในการปกป้องทรัพย์สินสำคัญของคุณ เราเชื่อในการป้องกันเชิงรุก และนั่นคือเหตุผลที่เราขอแนะนำ Bitdefender Offensive Services ซึ่งประกอบด้วยบริการ Penetration Testing และ Red Teaming เราคือเครื่องมือตัวเด็ดของคุณ โดยเราจะจำลองการโจมตีในโลกจริงบนเครือข่ายระบบ และแม้แต่บุคลากรของคุณเพื่อระบุช่องโหว่ที่ซ่อนอยู่ เรามุ่งมั่นปฏิบัติเหนือกว่ามาตรฐานความปลอดภัย และเราไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้เราให้ข้อมูลเชิงลึก ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้เพื่อช่วยให้คุณจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพคุ้มค่ากับงบประมาณด้านความปลอดภัยไซเบอร์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอุตสาหกรรมสาธารณสุข การเงิน โทรคมนาคม หรือสาธารณูปโภค การปกป้องทรัพย์สินที่มีค่าของคุณคือพันธกิจของเรา ด้วยบริการของเราจะทำให้ระบบของคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น คุณพร้อมที่จะก้าวสู่ความไว้วางใจในระดับใหม่แล้วหรือยัง เรียนรู้เพิ่มเติมและก้าวสู่ยุคใหม่ของความปลอดภัยทางไซเบอร์กับ Bitdefender ความไว้วางใจที่คุณเชื่อได้เสมอ